เรื่องราวของหญิงสาววัย สิบหก ที่ดูเหมือนจะใสซื่อบริสุทธิ์ แต่หารู้ไหมว่าจริงๆ แล้วอ่ะเธอคือนักฆ่าที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก เพื่อตามล่าล้างแค้นให้กับผู้ที่เป็นแม่ เรื่องราวจะลุ้นดุเดือดขนาดไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาของหนังเรื่อง Hanna เหี้ยมบริสุทธิ์ ปี สองพันสิบเอ็ด กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ป่าแถบฟินแลนด์ เอริก เฮลเลอร์ อดีตสายลับของ ซี ไอ เอ ที่รับ Hanna มาเลี้ยงดูตั้งแต่ยังเป็นทารก หลังจากที่แม่ของ Hanna ถูกสังหาร Hanna เกิดจากการทดลองลับของ ซี ไอ เอ ที่ออกแบบให้เด็กเหล่านี้มีความสามารถทางกายภาพและสติปัญญาที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติ เอริกรู้สึกผูกพันและอยากปกป้อง Hanna เป็นอย่างมาก จึงได้ฝึกฝน Hanna ให้มีทักษะการเอาตัวรอดและการต่อสู้ครับ เพื่อให้เธอสามารถเอาชีวิตรอดจากการตามล่าของ ซี ไอ เอ โดยเฉพาะจากมาริซาวีกเลอร์ เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ผู้มีอดีตเกี่ยวข้องกับเอริก เอริกเป็นคนฝึกฝนและสอนทักษะการเอาตัวรอดและการต่อสู้ให้กับ Hanna รวมถึงการฝึกสอนภาษาประเทศอื่นๆ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาลี ภาษาอาหรับิก ภาษาฝรั่งเศส เป็นต้น Hanna ถูกฝึกมาเพื่อให้เป็นนักฆ่า แต่ทว่าเธอไม่เคยออกจากป่าหรือเคยไปสัมผัสโลกภายนอกเลยสักครั้ง ทุกๆวันของ Hanna เธอจะต้องเรียนหนังสือกับเอริกและออกไปล่าสัตว์ ซ้อมฟันดาบ ยิงปืน วิ่งกลางหิมะ หลายๆ ครั้งที่เอริกมักจะพยายามโจมตี Hanna ทางด้านหลัง และโจมตีทีเผลอเพื่อฝึกประสาทสัมผัสของ Hanna ครับ และทั้งคู่ยังต่อสู้กันอย่างจริงจัง โดยไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ ถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่เอริกรักและดูแล Hanna เหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆของเขา และ Hanna เองอ่ะก็มองเอริกเป็นพ่อของเธอเช่นกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ Hanna เธอบอกกับเอริกว่าเธอน่ะพร้อมแล้ว เอริกได้ให้ทางเลือกกับ Hanna ครับ โดยการปลดสวิตช์วิทยุ หากเธอกดปุ่มสีแดง สัญญาณก็จะทำงาน และพิกัดจะถูกส่งไปยัง ซี ไอ เอ ทันที ที่อยู่ของพวกเขาก็จะถูกเปิดเผย หรือ Hanna จะเลือกเมินเฉยต่อมัน และก็อยู่ในป่าล่าสัตว์ต่อไป ทว่า Hanna เลือกที่จะปลดสวิตช์วิทยุ Hanna ยินยอมที่จะปลดสวิตช์วิทยุเพื่อส่งสัญญาณแจ้งเตือนพิกัด Hanna เธอเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งตามที่ได้ฝึกฝนมา Hanna เธอพร้อมที่จะท้าทายทุกสิ่ง อย่างไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร Hanna ท้าทายมาริซาและการบอกผ่านสัญญาณพิกัดว่าหาเธอให้เจอ หลังจากที่เอริกออกไปล่าสัตว์กลับมา ก็พบว่า Hanna ได้ปลดสวิตช์เครื่องส่งสัญญาณแล้ว ใจหนึ่ง เอริกก็ยินดีที่ลูกสาวของเขาอะโตเป็นผู้ใหญ่ มีความกล้าที่พร้อมจะเผชิญกับทุกสิ่ง ใจหนึ่งก็เป็นห่วง เพราะ Hanna ไม่เคยออกไปเจอใครในโลกภายนอกเลย การที่ Hanna เปิดสวิตช์วิทยุเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เอริกวางไว้ เพื่อส่งสัญญาณให้กับ ซี ไอ เอ ว่าเธอพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจและเผชิญหน้ากับโลกภายนอกแล้ว เมื่อ Hanna เปิดวิทยุและกดที่ปุ่มสีแดง มันจะส่งสัญญาณให้กับมาริซาเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ทันที และเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของ Hanna การเปิดวิทยุครั้งนี้เป็นการกระทำที่แสดงถึงความพร้อมของ Hanna ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างนอก และนั่นก็เป็นวันที่ Hanna เธอจะถูกส่งตัวออกไปทำภารกิจที่เอริกพ่อของเธอได้วางแผนเอาไว้มาอย่างยาวนาน จากนั้นเอริกก็ได้จาก Hanna ไป ปล่อยเธอให้อยู่บ้านแต่เพียงลำพัง ทันทีที่มาริซาได้รับสัญญาณจากเอริก มาริซาก็ได้ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ ซี ไอ เอ บุกเข้าจับกุมตัวของเอริกและ Hanna ที่บ้านพัก ทว่าเอริกก็ได้หนีไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ มีเพียงสาวน้อย Hanna ที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวของ Hanna มาที่ศูนย์กักกันลับของ ซี ไอ เอ ซึ่งตั้งอยู่ในฐานทัพใต้ดินที่เป็นที่ซ่อนตัวของหน่วยงานทหาร พวกมันจับ Hanna มาสอบสวน โดยมีด็อกเตอร์เบอร์ตัน เจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับ ซี ไอ เอ ทำการสอบสวน Hanna ทว่า Hanna ก็ได้ยืนยันความต้องการเพียงหนึ่งเดียว Hanna ต้องการคุยกับมาริซาเท่านั้น เพียงไม่นาน มาริซาตัวปลอมก็มาถึง ตัวปลอมถูกส่งมาแทนตัวจริง โดยมีมาริซาตัวจริงคอยดักฟัง และให้คำตอบผ่านไมค์ที่แอบติดเข้ามา ทันใดนั้น Hanna ก็ร้องไห้และเข้าไปสวมกอดมาริซาตัวปลอม และเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นท่าทีไม่ดี ต้องการเข้าไปฉีดยาสลบให้กับ Hanna เพื่อยุติการร้องไห้นี้ ทันทีที่สิ้นเสียงเปิดประตู Hanna ก็ได้ลงมือสังหารมาริซาตัวปลอมทันทีด้วยการหักคอ รวมถึงแย่งปืนของเจ้าหน้าที่ที่เดินเข้าประตูมา และก็สังหารพวกเขาทั้งหมดครับ จากนั้นเมื่อทางสะดวก Hanna ก็ได้หลบหนีออกจากห้องสอบสวนมา เธอพยายามหลบการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ โดยการขึ้นไปที่ปล่องดูดอากาศ และแอบหลบไปตามห้องต่างๆ เพื่อหาทางออกไปจากฐานทัพนี้ Hanna หลบหนีเจ้าหน้าที่ไปจนถึงอุโมงค์ระบายอากาศ ก่อนจะหลบไปตามท่อระบาย และปีนออกจากท่อจนไปโผล่ยังพื้นผิวของฐานลับใต้ดิน หลังจากเปิดฝาท่อออกมา ทว่า Hanna ก็ต้องแปลกใจ เพราะสภาพโดยรอบไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว มีเพียงหินและทราย อีกทั้งสภาพอากาศก็ยังร้อนระอุ Hanna เธอกำลังอยู่กลางทะเลทราย ระหว่างนั้นก็มีรถฮัมวี่จำนวนหลายคันขับผ่านมาครับ Hanna ที่แอบหลบอยู่ในท่อก็ได้โอกาสเกาะใต้ท้องรถติดออกมาตามทาง เมื่อรถฮัมวี่ขับมาได้ระยะหนึ่ง Hanna ก็เลือกที่จะทิ้งตัวเองกลางทาง และเดินตามแสงอาทิตย์มาเรื่อยๆ ระหว่างที่ Hanna กำลังเดินหลงอยู่ท่ามกลางป่าทะเลทราย Hanna ก็ได้มาเจอกับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้รถบ้านมาจอดพักชั่วคราวแถวนั้น ก่อนจะได้ทักทายกัน แม้ว่าโซฟีจะชวน Hanna เดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของเธอก็ตาม แต่ Hanna ก็เลือกที่จะปฏิเสธ ก่อนจะเดินเท้ามาเจออีกชนเผ่าหนึ่งที่กำลังซักผ้าอยู่ริมธาร และหลงมาที่วิลล่าโลบยัตและได้รับการช่วยเหลือจากโมร็อกแคนเจ้าของวิลล่านี้ เพราะ Hanna สามารถพูดภาษาอาหรับิกสื่อสารกับโมร็อกแคนได้ เขาจึงจัดหาที่นอนให้กับ Hanna ทว่าด้วยความที่ Hanna ไม่เคยออกจากป่าไปที่ไหนมาก่อนทำให้เธอได้เห็นทีวีครั้งแรก พัดลมครั้งแรก กาต้มน้ำเป็นครั้งแรก หลอดไฟที่ให้แสงสว่าง ทุกๆอย่างทำให้ Hanna รู้สึกตกใจกลัว รวมถึงเสียงปืนที่ดังออกมาจากทีวี เสียงพัดลมเพดานที่ดังเหมือนเฮลิคอปเตอร์ เสียงกริ้งจากโทรศัพท์ทำให้ Hanna ตกใจอย่างมากจนต้องวิ่งหนีออกมา และได้มาเจอกับโซฟีอีกครั้ง ตัดภาพมาที่มาริซาหลังจากที่ Hanna หลบหนีออกไปได้ เธอก็ได้เปลี่ยนเป้าหมาย โดยเน้นการค้นหาไปที่เอริก ทว่ามาริซาก็ได้ไปจ้างมือสังหารคนหนึ่งที่เปิดผับบังหน้า มาริซาว่าจ้างให้ไอแซคเจ้าของร้านซาฟารี ช่วยจัดการกับ Hanna ที่กำลังหลบหนีอยู่ในโมร็อกโก กลับมาที่ Hanna หลังจากที่ได้รู้จักกับโซฟี Hanna ก็ได้มาร่วมวงทานมื้อค่ำกับครอบครัวของโซฟี โดยมีเซบาสเตียน พ่อของโซฟี เรเชล แม่ของโซฟี และไมล์น้องชายของโซฟี ครอบครัวของโซฟีมีความคิดที่เปิดกว้างและเป็นมิตร พวกเขาให้การต้อนรับ Hanna อย่างอบอุ่น ก่อนจะออกเดินทางไปยังที่ต่อไป มาต่อที่ไอแซค หลังจากที่ได้รับว่าจ้างมาจากมาริซา ไอแซคก็เริ่มงานทันที ไอแซคตามแกะรอยของแอนนามาจนถึงวิลล่าโลบยัต และไอแซคก็ได้จับตัวของโมร็อกแคน ผู้ให้ที่พักพิงกับ Hanna มาซ้อมทรมาน เพื่อตามหาตัวของ Hanna ก่อนจะมีเบาะแสเกี่ยวกับรถบ้านมินิแวนที่ Hanna แอบขึ้นรถติดมาด้วย และทำการสังหารโมร็อกแคนทันที ตัดภาพมาที่เอริก หลังจากหนีออกจากบ้านและทิ้งลูกสาวไว้คนเดียว เอริกก็ได้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร เอริกว่ายน้ำข้ามจากเกาะนอกชายฝั่งของฟินแลนด์ไปยังแผ่นดินใหญ่ของยุโรป การว่ายน้ำข้ามไปยังแผ่นดินใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งของแผนการหนีภัยและการหลบซ่อนของเอริก ในขณะที่เขานั้นพยายามที่จะเข้ามาพบกับ Hanna ตามที่นัดกันเอาไว้ตามแผน และเป็นการหลบหนีจากการติดตามของเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ อีกด้วย ทว่าเมื่อเอริกว่ายน้ำข้ามมาถึงแผ่นดินใหญ่ครับ เอริกก็ได้เจอกับตำรวจสากลสองนาย ก่อนที่จะตัดสินใจฆ่าพวกเขาในทันที จากที่มาริซาต้องการทำคดีของเอริกนี้แบบเงียบๆ ทว่าด้วยการตายของตำรวจสองนายทำให้รูวิสเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ไอ เอ และเป็นคนที่ทำงานให้กับมาริซา ลูอิสมีบทบาทในการช่วยมาริซาในการติดตามและจับกุม Hanna และเอริก ลูอิสมีส่วนเกี่ยวข้องในการประสานงานและการจัดการกับทีมปฏิบัติการที่ตามล่า Hanna ทว่าในตอนนี้ลูอิสต้องการเตือนมาริซาเรื่องที่ตำรวจสากลถูกฆ่าตายถึงสองนายครับทำให้เรื่องนี้เริ่มจะบานปลายและอาจจะคุมไม่อยู่เมื่อมีหน่วยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง และหลังจากที่เอริกจัดการกับตำรวจเรียบร้อย เขาก็หนีเข้าที่พักและได้อ่านจดหมายที่ Hanna ได้ส่งมาล่วงหน้า ในจดหมายบอกว่า Hanna ได้ฆ่ามาริซาเรียบร้อยแล้วทว่าจริงๆแล้วคนที่ Hanna ฆ่าก็คือมาริซาตัวปลอม กลับมาที่ Hanna เธอยังคงแอบอยู่หลังรถตลอดการเดินทาง จนเมื่อ Hanna รู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบสงบเธอจึงเลือกที่จะออกจากหลังรถมา โดยมีไมค์ให้ความช่วยเหลือทว่า Hanna ก็วิ่งหนีออกมาเจอกับโซฟีอีกครั้งที่สระน้ำและโซฟีก็ได้รู้ความจริงว่า Hanna แอบหลบในรถบ้านและติดรถมาด้วย และเป็นอีกครั้งที่โซฟีชวนให้ Hanna มาพักกับเธอ ก่อนจะพากันแอบไปหาหนุ่มๆที่เพิ่งได้เจอกันในสถานที่พัก พวกหนุ่มๆได้พา Hanna และโซฟีขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาเที่ยวแคมป์รอบกองไฟ พวกเขาได้นั่งล้อมวงรอบกองไฟและร่วมดูการแสดง ร้องเพลง เต้นรำ ทว่าคืนนั้นน่ะเด็กหนุ่มก็ฉวยโอกาสที่จะหลอกจูบปากกับ Hanna ทว่า Hanna ก็ไหวตัวได้ทัน และจับเด็กหนุ่มทุ่มลงกับพื้น และโซฟีก็ออกมาห้ามได้ทัน ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย ตัดภาพกลับมาที่รถบ้านของเซบาสเตียน หลังจากที่ไอแซคใช้ให้ลูกน้องสะกดรอยตามตั้งแต่วิลล่า พวกเขาก็ตามมาถึงลานกลางเต็นท์แห่งหนึ่งที่รถบ้านได้จอดพักอยู่ และเข้าค้นหา Hanna ทว่าก็เจอแต่เพียงไมค์ที่นอนในเต็นท์เพียงลำพังก่อนจะเดินออกไป ทันใดนั้น Hanna ก็สวนทางกลับเข้ามาลานกลางเต็นท์และเข้าไปเต็นท์ไปนอนกับโซฟีก่อนที่จะบอกกับโซฟีว่า Hanna ต้องการเดินทางไปเบอร์ลิน กลับมาที่มาริซาเธอได้ไปหายายของ Hanna และก็ฆ่าปิดปากเธอ คาทรินซาเดกนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในโครงการทดลองทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Hanna มาริซาฆ่าคาทรินเนื่องจากคาทรินมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงการและความลับที่เกี่ยวข้องกับการทดลองที่สร้าง Hanna ขึ้นมา รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอดีตและความเชื่อมโยงของ Hanna กับมาริซาและ ซี ไอ เอ การฆ่าคาทรินเป็นส่วนหนึ่งของแผนของมาริซาเพื่อปิดปากและกำจัดผู้ที่รู้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงการเพื่อไม่ให้ข้อมูลเหล่านั้นเผยแพร่และส่งผลกระทบต่อแผนการของเธอ มาต่อที่รถบ้านของเซบาสเตียน เช้าวันต่อมาโซฟีตื่นมาไม่เจอ Hanna โซฟีรู้สึกตกใจอย่างมากเพราะก่อนนอนน่ะพวกเธอคุยกันว่าจะไปเบอร์ลินทันใดนั้น Hanna ก็ปรากฏตัวซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Hanna นั้นน่ะไม่ได้หายไปไหน Hanna เพียงออกไปล่าสัตว์เพื่อมาทำมื้อเช้าเท่านั้นจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ทานอาหารเช้าเก็บเต็นท์และออกเดินทางทันทีโดยยังมี Hanna ติดรถไปด้วย นอกจากนั้นก็ยังถูกสะกดรอยตามโดยลูกน้องของไอแซคอีกด้วย กลับมาที่เอริก การปรากฏตัวของเอริกทำให้ลูวิสพยายามเพิ่มความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่มากขึ้น ขณะที่เอริกเดินทางมาที่สถานีรถบัส เอริกก็เริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกสะกดรอยตาม ขณะที่กำลังจะเดินลงไปยังรถไฟฟ้าใต้ดิน เอริกถูกสะกดรอยตาม และถูกล้อมด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนสี่คน ก่อนที่จะเกิดการปะทะกัน พวกมันเปิดฉากต่อสู้เพื่อจะจับตัวของเอริกทว่าเอริกก็สามารถจัดการพวกมันทั้งหมดได้ในเวลาอันสั้น และเป็นเวลาเดียวกันกับที่เอริกรู้ว่ามาริซาก็ยังไม่ตาย เอริกมุ่งหน้ามาหามาริซาทันทีที่ห้องพักของเธอ เอริกเปิดฉากยิงอัดประตูเข้ามา ขณะที่ลูกน้องของมาริซากำลังส่องดูทางตาแมว มาริซารู้ทันทีว่าเอริกบุกมาถึง มาริซาเธอคว้าปืนยิงอัดไปที่ประตู ก่อนที่จะหนีออกไปทางหน้าต่าง กลับมาที่รถบ้านของเซบาสเตียน หลังจากที่ขับรถออกมาได้ระยะหนึ่ง เรเซลที่เป็นคนขับแทนเซบาสเตียนก็คิดว่าตัวเองกำลังหลงทาง ขณะที่กำลังจะจอดรถเพื่อดูแผนที่ครับ ทว่า Hanna ก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งจอด ประจวบกับโซฟีต้องการที่จะเข้าห้องน้ำทว่า Hanna ก็ขอร้องให้ขับรถต่อไป เพราะเธอสัมผัสได้ถึงอันตราย เนื่องจากเธอจับสังเกตได้ว่ามีรถตามหลังมานานพอสมควร ทันใดนั้น Hanna เลือกที่จะไปบอกลากับโซฟี ก่อนจะกระโดดรถหนีออกมาล่อเป้าให้ลูกน้องของไอแซคตามออกมาห่างจากรถบ้าน Hanna เลือกหนีเข้าดงตู้คอนเทนเนอร์ ไอแซคสั่งลูกน้องกระจายกันค้นหาทว่าลูกน้องทั้งสองคนก็ได้มาเจอกับ Hanna ระหว่างที่กำลังซัดกันอย่างนัวเนียนั้น โซฟีก็ปรากฏตัวทำให้ความลับของ Hanna ที่มีต่อโซฟีต้องถูกเปิดเผย โซฟีเห็น Hanna ฆ่าคนอย่างมืออาชีพต่อหน้าของเธอก่อนจะวิ่งหนีออกไป Hanna ที่จัดการกับลูกน้องของไอแซคได้จำนวนหนึ่งก็ได้วิ่งหนีออกมาและเจอกับทางตัน Hanna จึงเลือกที่จะกระโดดลงน้ำก่อนที่ไอแซคจะวิ่งตามมาทัน เมื่อไอแซครู้ว่าหาตัวของ Hanna ไม่เจอ เขาก็กลับมาจับตัวครอบครัวของเซบาสเตียน โซฟี ไมค์ เรเชล และเซบาสเตียนก็ถูกจับแยกออกจากกัน และมาริซาทำการสอบสวนทีละคนทว่าข้อมูลที่ได้มาจากพวกเขาเป็นเพียงการแต่งขึ้นของ Hanna แต่มีเพียงความลับเดียวที่ Hanna เคยบอกกับโซฟีที่เป็นความจริงทว่าความจริงเนี้ยโซฟีก็ได้ปฏิเสธที่จะบอกกับมาริซาแต่ความลับนี้ไมค์ที่นอนอยู่ข้างๆก็ดันได้ยินทำให้การหลอกถามของมาริซาเป็นผลไมค์ก็ได้บอกข้อมูลการเดินทางทั้งหมดของ Hanna ไปแก่มาริซาภารกิจของ Hanna นำพาเธอไปทั่วยุโรป เธอต้องหนีการตามล่าของมาริซาและเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ผู้มีอดีตเกี่ยวข้องกับเอริกพ่อของเธอ และระหว่างทาง Hanna ก็ได้พบกับความจริงเกี่ยวกับตัวเธอเองและอดีตของพ่อ รวมถึงเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ทำให้เธอเติบโตขึ้นในโลกที่เธอไม่เคยรู้จัก หลังจากที่ Hanna กระโดดน้ำหนีจากไอแซค เธอก็มาถึงสวนสนุกบ้านดีแฮมกริม กรุงเบอร์ลิน เยอรมนี และได้เจอกับกริม นักมายากล เพื่อนของเอริกที่มารอรับ Hanna อยู่ก่อนแล้ว ตามแผนของเอริก ทว่าหลังจากที่มาริซาได้ข้อมูลจากไมค์เธอก็มุ่งหน้ามาที่นี่ทันที เมื่อมาริซาได้มาถึงสวนสนุกบ้านรีแฮมกริม นักมายากลก็สั่งให้ Hanna ไปหาที่หลบที่ชั้นสองก่อนจะออกมารับหน้าและเจอกับไอแซค ไอแซคไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาจัดการกับนักมายากลทันที และขณะที่ Hanna ไปหลบอยู่ที่ใต้เตียง มาริซาก็ได้มานั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะก้มดูและก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่ใต้เตียง และหลังจากที่มาริซากลับออกไป เพราะมีสายด่วนเข้ามาจากวอลเรื่องการตายของเจ้าหน้าที่เดวิด ขณะที่เอริกบุกมาที่ห้องของเธอ Hanna ได้โอกาสก็รีบวิ่งหนีทันที และเป็นนาทีเดียวกันกับที่ Hanna รู้ว่ามาริซายังไม่ตาย ขณะที่เธอเข้าใจผิดมาตลอดว่าเธอได้ฆ่ามาริซาไปแล้ว หลังจากที่ Hanna หลบหนีออกมาได้ เอริกก็มาถึงสวนสนุกบ้านดีแฮมกริม ทว่าไอแซคเฝ้าระวังอยู่ภายในบ้านทำให้เอริกต้องถอยออกมา ขณะนั้นน่ะ Hanna ก็ได้มาที่บ้านยายของเธอ ทันใดนั้นเอริกก็ตามมาทัน ระหว่างที่ Hanna กำลังสงสัยว่าเอริกใช่พ่อของเธอไหม ก่อนจะได้รู้ความจริงว่า Hanna เกิดในห้องทดลองการวิจัยในโปแลนด์ การวิจัยเพื่อลดความกลัวของมนุษย์ สร้างกล้ามเนื้อความแข็งแกร่ง เพื่อการสร้างกองกำลังทหารที่สมบูรณ์แบบ ก่อนที่จะรู้ว่าเอริกได้ไปเจอแม่ของ Hanna ที่คลินิกทำแท้ง และก็ได้ช่วยเหลือออกมา และเด็กคนอื่นๆ อีกมากกว่า ยี่สิบ คนที่ได้รับการทดลองนี้ ทว่าการทดลองเนี้ยได้ถูกยกเลิก และเด็กๆที่เข้ารับการทดลองจะต้องถูกสังหาร เอริกได้ช่วย Hanna และแม่ของเธอออกมา แต่ก็ช่วยไว้ได้เพียง Hanna เพราะแม่ของ Hanna ถูกมาริซายิงเสียชีวิต Hanna ยังคงสงสัยว่าตัวเธอเองนั้นน่ะเป็นมนุษย์ปกติหรือไม่ จากใบตรวจ ดี เอ็น เอ ที่เธอได้มาจากห้องสอบสวนที่หลบหนีออกมา ในนั้นน่ะระบุว่าเธอไม่ปกติ ทว่าในตอนนี้ Hanna เลือกที่จะไม่เชื่อฟังเอริกอีกแล้ว พวกเขาต่อสู้กัน Hanna เลือกที่จะเดินจากไปจากเอริก ทันใดนั้นไอแซคก็มาถึง เอริกเลือกที่จะปกป้อง Hanna เขาสั่งให้ Hanna หนีไป และตัวเองจะเป็นเป้าล่อให้ไอแซคและมาริซาให้ตามมา เอริกล่อพวกไอแซคให้ตามมา ก่อนจะมาสู้กันที่สนามเด็กเล่นร้าง ลูกน้องคนแรกของไอแซคตามเอริกมาทัน พวกเขาซัดกันอย่างนัวเนีย ตอนแรกอะเอริกเหมือนจะเสียเปรียบ แต่พอเอริกตั้งหลักได้ก็กลับมาตีเสมอ และเอาชนะลูกน้องของไอแซคไปได้ ทันใดนั้นไอแซคก็ตามมาทัน ไอแซคเปิดฉากฟาดเอริกด้วยท่อนเหล็กทำให้เอริกตัวเซ ก่อนจะเสียท่าให้ไอแซคอีกครั้ง แต่เอริกก็ดึงสติกลับมาได้ และสวนกลับจนไอแซคลงไปนั่งกับเครื่องเล่น เอริกเสียบเหล็กไปที่หัวของไอแซคทันทีที่มีโอกาสทำให้ไอแซคก็ตายคาที่ทันที ไอแซคและลูกน้องถูกเอริกฆ่าตายคาเครื่องเล่นทว่าหลังจากสู้เสร็จยังไม่ทันหายเหนื่อย มาริซาก็ได้มาเสนอตัวที่ด้านหลังของเอริก มาริซาชี้ปืนจ่อมาที่ข้างหลังของเอริกก่อนที่จะหันหน้ามาคุยกัน และมาริซาเลือกที่จะลั่นไกสังหารเอริกในทันที เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ Hanna ที่ตอนแรกตั้งใจจะวิ่งหนี แต่ด้วยความที่เป็นห่วงเอริก Hanna จึงเลือกที่จะวิ่งกลับมา แต่มันก็สายเกินไป เมื่อมาริซาได้ลั่นไกฆ่าเอริกต่อหน้าของเธอแล้ว จากนั้น Hanna ก็ไม่รอช้าที่จะหนีออกมาจากจุดนั้น Hanna เลือกที่จะไปสวนสนุกบ้านรีแฮมกริม Hanna ที่กำลังวิ่งหลบหนีก็ได้กลับมาที่สวนสนุกบ้านรีแฮมกริม ก่อนจะเห็นร่างของกริมถูกแขวนห้อยหัวลงมา Hanna ยังคงอึ้งกับสิ่งที่เห็น เธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไม่นานมาริซาก็ตามมาทันทำให้ Hanna ที่กำลังเหม่อลอยและขาดสติ ก็ได้ดึงสติกลับมาอีกครั้ง มาริซาที่คิดว่าตัวเองนั้นน่ะไม่รู้ว่า Hanna เห็นเหตุการณ์ที่เธอฆ่าเอริก มาริซาจึงพยายามเรียก Hanna อย่างเป็นมิตรด้วยเสียงที่นุ่มนวล แต่ทว่า Hanna ก็เลือกที่จะหลบหนีและวิ่งหนีมาริซาออกไปจากหลังสวน Hanna วิ่งหนีมาริซาอย่างสุดชีวิต มาริซาเองก็วิ่งตาม Hanna อย่างไม่ลดละ ก่อนที่ Hanna และมาริซาทั้งคู่จะมาเจอกันที่ปากทางเข้าถ้ำบนรางรถไฟของสวนสนุกบ้านรีแฮมกริม เมื่อทั้งสองได้เจอกัน Hanna ขอร้องให้มาริซาปล่อยตัวเธอไป ก่อนจะกลับหลังหันและเดินหนีมาริซาออกมา ทว่ามาริซาก็ตะโกนให้ Hanna หยุด และมาริซาเลือกที่จะยกปืนขึ้นและเล็งมาที่ Hanna ขณะเดียวกันนั้นน่ะ Hanna ก็ไหวตัวได้ทัน Hanna เธอได้ง้างลูกธนูกับหนังยางในมือทันที ก่อนจะปล่อยมันพุ่งไปหมายจะปลิดชีวิตของมาริซาทว่าทำได้เพียงสร้างบาดแผลที่หน้าท้องเพียงเล็กน้อย แต่ Hanna เองนั้นน่ะก็ถูกปืนของมาริซายิงเข้าที่เอวเช่นกัน และล้มลงไปนอนกับพื้น ก่อนลุกขึ้นมาและเห็นว่ามาริซาน่ะยังไม่ตายและแอบหลบหนีไป Hanna ได้สติและลุกเดินเข้าไปในอุโมงค์ตามทางรถไฟ Hanna ได้มองเห็นกวางตัวหนึ่ง และคิดว่ามาริซาก็เหมือนกับกวางที่เขาล่าทุกวันเป็นประจำในป่า จากนั้น Hanna จึงตัดสินใจที่จะตามล่ามาริซาและตามล่ามาริซาหมายจะจบงานนี้ให้ได้ ขณะที่ Hanna ตามล่ามาริซาไปติดๆนั้นน่ะจังหวะที่กำลังไต่บันไดขึ้นไปด้านบนของรางรถไฟ มาริซาก็ได้จ่อปืนเล็งมาที่ Hanna แต่พื้นน่ะดันลื่นทำให้มาริซาไถลตกลงมาตามรางรถไฟขนาดเล็ก จากนั้น Hanna ก็มาถึงและเก็บปืนที่มาริซาทำตกไว้ Hanna ไม่รอช้าที่จะปลิดชีพของมาริซาในทันที ก่อนจะพูดทิ้งท้ายกับมาริซาว่าเธอยิงธนูพลาดไม่โดนหัวใจของมาริซาทำให้มาริซาต้องทรมาน ทันใดนั้นเพื่อดับความทรมานของมาริซา Hanna ก็ลั่นปืนปลิดชีพของมาริซาทันที แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง Hanna เหี้ยมบริสุทธิ์ ปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องราวของเด็กสาวที่ชื่อ Hanna ที่ถูกผู้เป็นพ่อฝึกมาตั้งแต่เด็ก เพื่อให้เธอกลายเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อแก้แค้นให้กับผู้เป็นแม่ หนังทำออกมาได้ดี ตื่นเต้นลุ้นระทึก และทำให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของนางเอก แม้อายุยังน้อย แต่ความโหดนั้นน่ะเกินต้านมาก เป็นหนังแนวแก้แค้นที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง ที่คอหนังไม่ควรพลาด และสำหรับวันนี้ Movie for You และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ